สวัสดีครับ ต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube มอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพนะครับ ที่สวนนะครับมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพจะเป็นสายพันธุ์ที่คัดเลือกเฉพาะต้นที่เตี้ยๆนะครับ ส่วนต้นไหนที่มันสายพันธุ์หลุดมา ที่มันมีต้นสูงมา เราก็จะคัดออกนะครับ เราจะเลือกเฉพาะสายพันธุ์ที่มันเป็นต้นเตี้ยเท่านั้นนะครับ วันนี้มีต้นกล้าของมะละกอพันธุ์เตี้ยชุมแพนะครับ มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้ติดตามชมกันนะครับว่าที่นี่มีพันธุ์ เตี้ยชุมแพจำหน่ายเป็นต้นกล้าเล็กๆแบบนี้นะครับจำหน่ายอยู่ที่ 3 ต้น 100 บาทนะครับ ค่าส่งอยู่ที่ 69 บาทนะครับ รวมเป็น 3 ต้น 169 บาทรวมส่งนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ให้ความสนใจในการนำพันธุ์ต้นกล้าแบบนี้ไปปลูกนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้ทางช่องมอสเบียร์พาเที่ยวพาเลาะนะครับ วิธีการติดต่อก็คือ ท่านสามารถแอดไลน์เป็นเบอร์โทรของทางสวนผมเลยนะครับ เป็นเบอร์โทร 096-690-9792 นะครับ เป็นเบอร์โทรของน้องเบียร์นะครับ ก็คือแฟนผมเองนะครับ 096-690-9792 แอดไลน์เบอร์นี้มานะครับ แอดไลน์นะครับ เน้นย้ำว่านี่คือ Line ID นะครับ Line ID 096-690-9792 นะครับ ก็จะมีน้องเบียร์คอยรับออเดอร์สำหรับ ใครที่สนใจมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพนะฮะย้ำว่าเตี้ยโดยสายพันธุ์นะครับ คือต้นเตี้ยเขาจะเตี้ยต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ ต้นเล็กๆแบบนี้ ส่วนต้นไหนที่มันหลุดออกมาที่เป็นต้นสูงเนี่ย เราก็จะคัดออกนะครับ เราจะเน้นเฉพาะพันธุ์ต้นเตี้ยเท่านั้นให้กับลูกค้าที่สนใจนะครับ คือล็อตนี้มีไม่เยอะนะครับ มีแค่หลัก 2-3 พันต้นเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเยอะมากนะครับ เพราะนั้นเตี้ยชุมแพเนี่ยเป็นต้นไม้ต้นกล้า ต้นมะละกอที่ค่อนข้างที่จะเพาะยากอยู่เหมือนกันนะ มันจะมีบางต้นที่หลุดสูงมาบ้าง เช่น เรามีอยู่100เมล็ดเนี่ย มันอาจจะหลุดสูงมาอยู่ที่ 5-10 ต้นนะครับ เราก็คัดออกดึงออกนะครับ เราจะเก็บเฉพาะพันธุ์ต้นเตี้ยๆแบบนี้ไว้นะครับ แล้วก็เป็นคันที่เราคัดแล้วจากสวนนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าใครสนใจก็ติดต่อมาได้ที่ Line ID หมายเลขแอดไลน์มาที่หมายเลข 096-690-9792 นะครับ 096-690-9792 เป็นเบอร์ Line ID ของน้องเบียร์นะครับ ก็คือแฟนผมเองนั่นเองนะฮะ ก็ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะครับ แล้วทักมาบอกว่าสนใจต้นกล้า ต้นกล้ามะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพนะครับ เน้นย้ำมาเลยนะครับว่าสนใจต้นกล้ามะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพนะครับ ส่วนเมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ตอนนี้ผมงดรับออเดอร์แล้วนะครับ เพราะว่าออเดอร์ค่อนข้างที่จะเยอะเกินไปก็เลยไม่ได้รับออเดอร์เมล็ดพันธุ์ ผมก็จัดส่งเป็นต้นกล้าแทนแล้วกันนะครับ ท่านที่สนใจก็ทักมาได้ ส่วนเมล็ดพันธุ์ผมจะทยอยส่งให้ลูกค้าที่ทักมาทางไลน์ส่วนตัวผมครบนะฮะ จะส่งให้ครบทุกคนนะครับ แต่ใครที่ทักมาช้าหน่อย ก็อาจจะจัดส่งที่หลังนะครับ แต่ก็ได้ครบทุกคนนะครับ เพราะว่าออเดอร์เรามีจำกัด อย่างที่ผมบอกว่าตอนนี้มะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพแบบนี้ขาดตลาดนะครับ ลูกค้าและก็เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจมะละกอพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพแบบนี้มากเลยนะครับ ทำไมถึงสนใจมากครับ สาเหตุก็คือมันปลูกแล้วมันดูน่ารักกระทัดรัดดีนะ ต้นเตี้ยเท่าเอวออกลูกดกนะครับ ใครมองเห็นใครมาเจอใครมองดูมันก็สวย มันดูน่าสนใจนะ มันมีอะไรที่น่าดึงดูดให้คนอยากชมนะฮะ ให้คนอยากดู เหมือนที่ผมถ่ายคลิปลงสวนแต่ละครั้งเนี่ย ก็จะมีเพื่อนๆที่ให้ความสนใจเนี่ยเข้ามาชมเข้ามาดูว่า เอ๊ะ ต้นมะละกอเตี้ยชุมแพเนี่ยทำไมมันน่ารักจังเลย ต้นเล็กๆออกลูกดกนะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลายพันธุ์เป็นต้นสูง แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับ แล้วก็คัดออก เช่น 100 เมล็ดเนี่ยอาจจะหลุดมา 4-5 ต้นอะไรแบบนี้ เราก็ดึงต้นที่มันสูงออกไป มันจะกลายพันธุ์เป็นมะละกอดำเนินนะครับ เราก็ดึงออกไปนะฮะ ถอนออก ดึงออก เราจะเก็บไว้เฉพาะ เมล็ดพันธุ์ที่เป็นต้นเตี้ยชุมแพเท่านั้น เราดูสังเกตดูจากขนาดของต้นนะครับว่าต้นไหนเตี้ยๆแบบนี้นะฮะ ก็คือต้นที่สมบูรณ์นะครับ แข็งแรงสมบูรณ์ ส่วนต้นไหนที่มันสูงเกินไปเนี่ยก็คือต้นที่มันกลายพันธุ์ สังเกตได้นะครับ มีโอกาสหลุดนะครับ ผมลองเพาะดูแล้วว่าอย่างเช่นมา100 เมล็ด100 เมล็ดเนี่ยมันมีโอกาสมา 4-5 ต้นที่หลุดมาเป็นต้นสูงแล้วก็คัดออกนะครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะหลุดนะครับ โดยเฉพาะถ้า ต้นมะละกอที่เราอยู่ปลูกอยู่กับต้นอื่นที่มันเป็นต้นสูงเนี่ยโอกาสที่จะกลายพันธุ์นี่ยิ่งเยอะนะครับ เพราะว่ามันมีการผสมเกสรของแมลงอะไรแบบนี้ แต่โชคดีที่สวนของผมนั้น ผมปลูกเฉพาะเตี้ยชุมแพทั้งสวนเลยนะครับ และสวนผมอยู่กลางทุ่งนาอยู่ไกลจาก สวนอื่นค่อนข้างไกลนะครับนั้นแมลงอาจจะมาไม่ถึงนะฮะแต่มันก็เราก็ป้องกันไว้ก่อนก็คือ ถ้าเกิดเราเพาะเนี่ยต้นไหนสูงเราดึงออกเลยนะครับ เราจะคัดไว้เฉพาะต้นเตี้ยๆแบบนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจนะครับ ก็อย่าลืมแอดไลน์ ID ของน้องเบียร์มานะครับที่ 096 690 9792 นะครับ 096 690 9792 Line ID แอดมาแล้วทักมาว่าสนใจต้นกล้าเมล็ดพันธุ์ต้นเตี้ยชุมแพนะครับ เราขายที่ 3 ต้น 100 บาทนะครับ 3 ต้น 100 บาท ค่าส่งที่ 69 บาทเป็น 3 ต้น 169 บาท ส่วนใครทักมาเยอะก็ทักมาได้เลยนะครับ